สวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่อง พระเครื่องเก่าเก็บ พระเครื่องเก็บสะสมนำมาให้ท่านเช่าหาบูชา ท่านใดสนใจทักทาย ID Line ADUL 8989 เบอร์โทรตรงเบอร์โทรส่วนตัว 0982709093 หรือจะสแกน ID Line QR Code Line ที่หน้าจอทักมาได้เลยนะครับชื่นชอบองค์ไหนนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 18 มี 28 องค์ครับ ท่านใดถูกใจชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับ องค์แรกเลยครับ ครับ พระเปิมเนื้อดินครับ พระเปิมลำพูนเนื้อดินครับ ครับพระเปิมเนื้อดินลำพูนนะครับ สีดำครับ สีดำ สีดำค่อนข้างหายากนะครับ องค์ต่อไปพ่อเงินครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังครับ ใต้ฐานนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเหลืองครับ ครับพ่อเงินเนื้อเหลืองครับ ไม่ทราบปีสร้างนะครับ แต่น่าจะเป็นบางคารครับ ไม่ทราบปีครับ องค์ต่อไปเป็นสมเด็จครับ พระสมเด็จครับ ครับ พระสมเด็จครับ ด้านหลังครับ ข้างๆขอบข้างครับ ครับ ครับเนี่ยท่านดูชัดๆเลยครับ ครับ องค์ต่อไปเป็นเหรียญ <coughs> สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ หรือสังฆราชวาดนะครับ ครับเหรียญสวยๆเลยครับ ครับ วัดลาดบพิตร ปี 19ครับ อันนี้ปี 19เลยครับ ครับ ให้ท่านดูปี ชัดๆนะครับ ครับนี่ครับปี 19นะครับ เหรียญสวยๆเลยครับ ปี 19ครับ องค์ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่บุญหนาครับ หลวงปู่บุญหนาพระเกจิสายอีสานครับ เหรียญนั่งพานหลวงปู่บุญหนาครับ สภาพสวยๆเลยครับ ด้านหลังครับ วัดป่าโสธิผล ครับมีตัวเลข999ครับ ครับ องค์ต่อไปเป็นสมเด็จ นี่ครับอันนี้สมเด็จ ไม่ทราบที่สร้างนะครับ ด้านหลังเป็นระฆังครับ ด้านหลังมีรูประฆังครับ ขอบข้างครับ องค์ต่อไปเป็น นี่ครับนางพญาครับ นางพญานะครับ ข้างด้านหลังครับ องค์ต่อไปองค์ที่8ครับ นี่ครับ หลวงปู่บุตรดาครับหลวงปู่บุตรดา มี จีวรด้วยครับ ติดจีวรมาด้วยครับ สมเด็จหลวงปู่บุตรดาครับ รุ่นเกษา วัดกลางชูศรีเจริญสุขครับ บุตรดาสวยๆเลยครับ องค์ที่9ครับเป็นนางพญาครับ นางพญาสังคติครับ ข้างด้านหน้าครับ นางสังคติครับ ขยายให้ท่านดูกล้องผมไม่ค่อยชัดครับ องค์ต่อไปครับ พระรอดครับ องค์ต่อไปเป็นพระรอดนะครับ ด้านหลังครับ ครับ องค์ต่อไปเป็นสมเด็จครับ นี่ครับ สมเด็จ ด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ องค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินครับ พ่อเงินเนื้อเหลืองครับ ใต้ฐานอุดกริ่งครับ ครับด้านหลังครับ องค์ต่อไปเป็นนางพญาครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังต่อโค้ด เป็นกงจักรครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ นางเนื้อมันเลยครับเนื้อเก่าเลยครับ ครับ ครับ องค์ต่อไปเป็นสมเด็จครับ สมเด็จครับมีคราบกรุยังอยู่เลยครับ ครับ ครับด้านหลังเป็น โอ้อันนี้ไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์ผมก็ ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์อะไรครับท่านใดรู้จัก ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยครับ EP ที่18นี้ก็ยังองค์ละ200เหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปครับหลวงปู่แหวนครับ หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังเชียงใหม่ครับ นี่ครับรุ่นเราสู้ครับ รุ่นเราสู้ เหรียญก็สภาพยังน่ารักน่ารักอยู่นะครับแต่มีด้านบนน่าจะ ตัดไป เจ้าของเดิมน่าจะตัดไปใส่กรอบครับ ครับหลวงปู่แหวนครับ องค์ต่อไปครับเป็น พระปิดตาครับ พระปิดตาครับองค์ต่อไปครับด้านหลังมียันครับ ผมไม่รู้ว่ายันอะไรนะครับ ครับ เนื้อมันเก่าๆเลยครับองค์ต่อไปครับ ซุ้มกอครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรครับ ครับ ด้านหลังครับ องค์ต่อไปองค์ที่18ครับเป็น หลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวด ครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ ใต้ฐานครับ องค์ต่อไปองค์ที่19เป็นนางพญาครับ สังคติครับ ครับเป็นนางสังคติครับ ท่านใดชื่นชอบในนางพญาพระประจำจังหวัดพิษณุโลกทักทายกันมาได้ครับ นี่ครับผมให้พยายามขยายให้ท่านดูเนื้อหามวลสารหนึกๆนุ่มๆเก่าๆเลยครับ องค์ต่อไปเป็นสมเด็จครับ อันนี้สมเด็จผมไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังมียันครับ ผมให้ดูด้านข้างก่อนนะครับผมนี่ครับด้านหลังเป็นยันครับ ครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปองค์ที่21พระรอดเนื้อดำครับ ครับเนื้อดำค่อนข้างหายากครับ ครับ ใต้ฐานครับ ครับ สวยๆเลยครับ ครับ องค์ต่อไปองค์ที่22เป็นนางพญาเนื้อดิน ครับ ครับเนื้อหาก็เก่า ครับ นางพญาพระประจำจังหวัดพิษณุโลก ครับองค์ต่อไปเป็นเหรียญครับ เหรียญหลวงปู่มั่นครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเสาครับ เหรียญหลวงปู่มั่นหลวงพ่อเสาครับ ครับ พระเกจิดังทั้งสองรูปในสายอีสานเลยนะครับ องค์ต่อไปเป็น สมเด็จโต กับพระประธานครับเนื้อแตกลายงาเก่าๆเลยครับ ครับ ด้านหลังมี ตราระฆังครับ วัดระฆังโฆสิตารามครับ อันนี้ไม่ทราบปีนะครับ องค์ต่อไปครับ ให้ท่านดูเนื้อชัดๆว่า เก่าว่าสวยขนาดไหนครับ พระคงลำพูนครับ ครับ พระคงลำพูนครับ ครับสวยๆเลยครับ พระคงลำพูนครับเนื้อแดงครับ ครับ องค์ต่อไป เป็นเหรียญ สักครู่นะครับผมขยายท่านดูชัดๆนะครับ ครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ วัดดอนยางบ้านกูดบางสะพานประจวบปี38ครับ ครับเหรียญสวยๆเลยครับ ครับ ครับ ได้มาเดิมๆเลยครับ ต่อไปเป็นแหนบ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับวัดท่าซุง อุทัยธานีครับ หลวงพ่อฤาษีครับ ครับ เป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีครับ องค์ต่อไปเป็น นี่ครับรูปหล่อพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดครับ พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ ครับ ขยายให้ท่านดูนะครับใต้ฐานครับ ครับ พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดครับ ครับ ทั้ง 28 องค์ครบแล้วนะครับ EP นี้ EP ที่ 18 ครับ ท่านใดสนอกสนใจเช่าหาบูชาพระผม 200 บาททุกองค์ครับ ทักทายมาได้ที่ ID Line ADUL 8989 โทร 0982709093 หรือสแกน QR Code ID Line ที่หน้าจอทักทายกันมาได้เลยนะครับ ท่านใดสนอกสนใจในพระองค์ไหนหรือว่าอยากจะได้พระอะไรทักทายมาได้เลยครับ ผมจะได้ค้นหาที่ผมเก็บไว้มาให้ท่านได้เช่าบูชานะครับ นี่ครับ ผม ให้ท่านชมพระทั้งหมดในวันนี้เลยนะครับ ทั้ง 28 องค์ครับ นี่ครับ พระเก่าเก็บพระสะสมของผมครับ ครับ ทักทายมาได้นะครับ ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนครับ ทักทายมาได้ครับ 200 บาททุกองค์ครับ พร้อมส่งครับ ครับ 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 สำหรับ EP ที่ 18 นี้ ผมลืมบอกไปนิดนึงครับว่าการลงคลิปนะครับ ผม แรกๆผมอาจจะลงไม่ค่อยเป็นเวลา เพราะว่าผมว่างจากงานผมก็จะมาอัดลงนะครับ บางวันก็มันไม่ตรงเวลาครับ ผมจะพยายามลงคลิป หัวค่ำหัวค่ำนะครับ เผื่อท่านใด นอนไม่ดึกจะได้ รับชมของผมได้นะครับ ท่านใดมีคำแนะนำติชม เชิญได้เลยนะครับ ท่านใดชอบชื่นชอบชมแล้ว ช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอลาท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆครับ สวัสดีครับผม